อรุณสวัสดิ์ค่ะ ยามสายนะ ยามสายไม่เช้าแล้วนะ ฟังเสียงนกทะเลาะกัน นกมันคุยกันนะ ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่รู้คุยอะไรกันเนาะ เนี่ย เห็นไหม เยอะ เดี๋ยวบางทีแสงมันอาจจะไม่พอเนาะ นี่ แล้วก็กลับมาเนาะ โอ้ย ดูหลังคาบ้านสีแดงของเขาเนี่ย เมื่อไหร่เราจะได้บ้านแบบนี้มั่งเนาะ <laughs> แต่สาวดอยไม่ฝันหรอก เนาะ ความฝันของสาวดอยแค่บ้านหลังเล็กๆกระทัดรัด พออยู่กับลูกเนาะ อยู่กับลูก3คนแม่ลูก ของลูกนี่เดี๋ยวเขาแต่งการแต่งงานไปเดี๋ยวเขาก็มีครอบครัวของเขา นี่จ๊ะเอ๋ ดอกอัญชันของฉัน สวยไหมสวยไหม รอบบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นทางฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้มันกำลังแยงตาแสบตาขนาด เราก็เลาะชมวิวแถวๆนี้ก่อน เดี๋ยวกลับไปทอผ้าต่อเห็นไหมต้นมะกอก อันนี้มันขึ้นของมันเองนะ ฟันทิ้งแล้วฟันทิ้งอีก เดี๋ยวนี้สงสัยต้องเก็บเอายอดมันไปจิ้มน้ำพริกก่อน เดี๋ยวค่อยตัดทิ้งอีก เพราะมันอยู่ติดถนนพี่น้องจ้า มันอันนี้ไม่ได้ เอาปล่อยไว้ไม่ได้เกะกะ เกะกะทางเขา แล้วก็วนกลับมาที่ต้น นี่ รวยไม่เลิก ออกดอกอีกแล้วต้นนี้เพิ่งจะออกเนาะ นี่ ส่วนต้นนู้นออกไปหลายช่อละ เนาะ ก็กลับมาหาดูอะไรตรงนี้เพลินๆ เดี๋ยวก่อนค่อยกลับไปทอผ้านะคะ เนี่ยเพื่อนๆจ๋า ไอ้ต้นนั้นเนี่ย สาวดอยไม่รู้ว่ามันคือต้นหญ้าหรือมันคือต้นอะไรเนี่ย ใครรู้มั่งเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันเป็นต้นอะไรนะ สาวดอยก็ไม่รู้ สาวดอย หยิบเอาเมล็ดของอะไรต่ออะไรมาเฟี้ยงทิ้งเลยปล่อยแล้วสาวดอยจำไม่ได้ว่ามันเป็นต้นอะไร <laughs> เฮ้ย เนาะ เจอเมล็ดอะไรสาวดอยกิน บางทีกินเสร็จแล้วก็มาโยนทิ้งโยนทิ้ง ก็เหมือนไอ้เนี่ย ไปเด็ดเอาใบ ไปเด็ดเอาเมล็ดของเขามาแท้ๆ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นต้นอะไร พอเด็ดใบมันมาเคี้ยวถึงได้รู้ อ๋อ ขมปีเลย มันคืออะไร มันคือฟ้าทลายโจร <laughs> ขมดูสิขึ้นหลายต้นด้วยนะ เอาเมล็ด ดึงเอาต้นมาปลูกไม่ขึ้น ดึงเอาเมล็ดมาเฟี้ยงขึ้น เฮ้ย ขึ้นเยอะด้วย เนี่ย ขึ้นสวยด้วยเนาะ เฮ้ย ตื่นเช้ามาก็ชื่นชม นี่ วันหน้ามานี่กำลังแตกมาอ่อนๆ สวยนะ ฟ้าทลายโจรนี่มันสมชื่อจริงๆเนาะ สมชื่อที่มันจะทลายโจรได้ <laughs> ขมปีเลย <laughs> เดี๋ยวกลับไปทอผ้ากันต่อนะคะ เข้ามาสู่โหมดทอผ้าต่อนะคะ ฟังเพลงไป ฟังเพลงจากนักร้อง เสียงบาดหัวใจด้วยนะ <laughs> ร้อนเมืองลามาถึง ลำพึงลำพัน แต่ฉันใจเจ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ การทอผ้าก็เหมือนเดิมทุกวัน ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ